วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง ไฟเหลืองนะครับของเครื่อง PS3 นะฮะ จะมาอธิบายให้ฟังว่า ไฟเหลืองเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วซ่อมแล้วหายไหม นะค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่ โดยจะเริ่มที่อธิบายโมเดลก่อนนะ มันจะมีอยู่ประมาณ3รุ่นหลักๆแล้วมันก็จะแยกย่อยตาม รุ่นเป็นแต่ละบอร์ดเข้าไปอีก มันมีหลายหลายบอร์ดมาก จะเริ่มที่รุ่นอ้วนเนี่ย รุ่นอ้วนเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไฟเหลืองเนี่ยมัน เกือบ 100% เลย เรียกว่าไม่ว่าซื้อรุ่นอ้วน บอร์ดไหนฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ ออกมาล็อตไหนยังไงสุดท้ายจะไฟเหลืองนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปรุ่น Slim ก่อน Slim ก็จะมีอยู่หลายบอร์ดด้วยกันนะ 2,000 2,500 AB อะไรอย่างเงี้ย 3,000 รู้สึกว่าตั้งแต่รุ่น 3,000 เนี่ยจะไม่มีไฟเหลืองนะ แต่มันจะเป็นเรื่องเสียอย่างอื่น 2,500 ก็น่าจะเสียอย่างอื่นจะเป็นพวกบลูทูธเป็นอะไร คือไฟเหลืองมันเป็นอาการที่เสียแต่ว่ามันไม่ใช่ความร้อนอย่างนี้คนเข้าใจผิดนะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายซูเปอร์จะไม่มีอาการแทบจะไม่มีเลยน้อยมาก โอกาสเป็นไฟเหลืองน้อยมากแต่หลักๆคือรุ่นนี้รุ่นอ้วน นะครับ ทีนี้ไอ้ไฟเหลืองเนี่ย หลายคนน่ะเข้าใจผิดมาจากไอ้พวกคนไทยกับพวกช่างที่มันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ ทำคลิปอธิบายไฟเหลืองกันแล้วก็มั่วซั่วกันไปหมด ถามว่าเป็นปัญหาเรื่องความร้อนไหม มันก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ทั้งหมด หลักๆแล้วอ่ะมันจะอยู่ที่ ตัวชิปตัวหนึ่งที่มันจะอยู่แถวๆ CPU ไอชิปตรงนี้มันจะขึ้นชื่อว่าไอ้ Next Token สักอย่างนี่แหละ โดยหลักๆก็คือรุ่นนี้ทุกรุ่นแหละแต่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ก่อน มันไม่ใช่ เราเจอไฟเหลืองแล้ว แกะออกมาทาซิลิโคนใหม่หรือเอาลมร้อนเป่าแล้วใส่เข้าไปแล้วจะหายนะครับ ไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของช่างชุยๆบางคนนะ ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าช่างคนไหนนะคุณก็ไปดูเองนะ แล้วเขาจะบอกว่า ประกัน1เดือน2เดือน เป็นก็กลับมาเคลมได้ครั้ง2ครั้งเงี้ย ค่าซ่อมผมจะบอกนี่ก่อนว่าจากที่คุยกันแล้วอะช่างเขาเก็บค่าซ่อมอยู่ประมาณ 1,500 ของช่างที่เขารู้วิชารู้เทคนิคจริงๆนะในการซ่อมนะ 1,500 แล้วเขาจะเคลมให้ว่า2เดือน3เดือนจะไม่กลับมาเป็นอีกแล้วก็จะไม่เป็นเลยเพราะจากที่ผมคุยกับเขาว่าเอาแล้วคุณเคลมลูกค้าไป มันเคยมีลูกค้ากลับมาแล้วเคลมไหมหรือมีลูกค้าที่ซ่อมไปแล้วแล้วบอกว่ากลับมาเป็นไฟเหลืองไหมเขาบอกว่าไม่มียังไม่เคยเจอเพราะว่าเขาซ่อมถูกจุด ทีนี้อาการซ่อมไม่ถูกอ่ะช่างก็อย่างที่ผมบอกเขาจะ เปลี่ยนซิลิโคนใหม่แล้วก็เป่าลมร้อนให้เครื่องมันเปิดติด ได้ระยะเวลาสั้นๆอาจจะเดือนนึง2อาทิตย์ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นอีกเพราะว่าเขาซ่อมผิดจุดครับ ทีนี้พอเขาซ่อมถูกจุดเนี่ยเขาเปลี่ยนในตัว Next Token เนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลย ถอดทั้งหมดออก แล้ววางใหม่ เขาจะวางอยู่ที่ค่าไฟประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ไมโครฟารัดนะ พอเขาถอดวางใหม่ปุ๊บ เครื่องมันจะเปิดติดแน่นอน คือหายเรียกว่าหาย ทีนี้โอกาสที่จะหายก็คือเครื่องที่ยังไม่เคยถูกแกะซ่อมเรียกว่าเป็นเครื่องซีลเดิมโรงงานคือตั้งแต่ซื้อมาไอ้วอยที่แปะตรงน็อตเนี่ยของข้างเครื่องอะยังไม่ถูกแกะไอ้นี้เรียกว่ายังไม่เคยผ่านมือช่างมา ยังมีโอกาสหายแทบจะ 100% นะ ส่วนไอ้ที่มันโดนแกะแล้วเขาไม่รู้ว่าช่างไปถึงมือช่างขนาดไหนแล้วไง แล้วไอ้การที่เขาไปเอาลมร้อนเป่า CPU อ่ะผมจะบอกว่าไอ้ลมร้อนที่เป่าอ่ะมันไปทำร้าย CPU นะ อุณหภูมิที่เป่าแรงไปก็ทำให้ CPU บิดได้ โดนมันสัก2รอบ3รอบ4รอบ CPU บิดคือเครื่องพังเจ๊งบ้องแน่นอน เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าไอ้เครื่องรุ่นนี้รุ่นอ้วนอ่ะซ่อมแล้วไม่กลับมาเป็นอีก คือถ้าคุณซ่อมถูกช่างเนี่ยผมบอกเลยว่าหายแน่นอน 100% แล้วไม่กลับมาเป็นอีก ซึ่งเทคนิคเนี่ยช่างที่เขารู้อ่ะเขาก็ทำเขามีงานของเขาส่วนใหญ่เขาจะรับตามร้านเกมอยู่แล้วที่เขาส่งช่างและช่างก็ส่งร้านก็คือ ไม่ได้เปิดตัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัวช่างบางร้านเนี่ยเขาเป็นส่งด่วนส่งไวเงี้ยคุณรอรับได้เลยก็ซ่อมอย่างนี้แหละครับเขาก็ซ่อมแบบลมร้อนเป่านี่แหละเขาไม่มานั่งเปลี่ยนแผงไฟหรอก แล้วผมบอกว่าซ่อมอย่างว่าซ่อม 1,500 เครื่องคุณซื้อมา 2,000 คุณซ่อม 1,500 คุณก็มองแล้วไม่คุ้มซื้อใหม่ใช่ถูกต้องมันถึงไม่คุ้ม แต่ว่าถ้าเป็นบางตัวที่เป็นตัว limited edition หรือมีความทรงจำกับคุณเลยเงี้ยคุณอยากจะซ่อมให้มันกลับมาหายแล้วก็เล่นได้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าค่าซ่อมแพงนะก็ต้องพิจารณานิดหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้ ให้เข้าใจใหม่นะครับว่าเครื่องไฟเหลืองเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเรื่องความร้อน แต่เป็นปัญหาเรื่องระบบไฟข้างในต่างหากแต่ต้องซ่อมให้ถูกต้องถูกช่างมันถึงจะหายนะครับโอเค